ตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกๆแล้วนะจ๊ะ ดิฉันก็ยังไม่ได้นอน ก็ไม่รู้จะทำอะไรช่วงดึกๆนี้ก็หาเข้าเกม ออนไลน์ไปแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆ ก็เข้าไปในไอเทมมอลนะจ๊ะ ก็มาดูบ้างว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง ซึ่งก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่ามีอะไร ถ้าคนเล่นเกมนี้นะ ก็จะมีพวกไข่งูน้อยอะไรพวกนี้ โอเค ค่อยมาพูดกันนะจ๊ะ แต่สิ่งที่ฉันต้องเอะใจเลยก็คือที่อยากจะให้ดูในคลิปนี้นะ คือดิฉันก็เลื่อนหาดูเสื้อผ้าอะไรใหม่ๆพวกนี้ดิฉันก็ไปเอะใจกับชุดชุดหนึ่งนะคะ ซึ่งก็งงๆมากนะคะกับชุดนี้เลย ชุด Date in Train นะคะ มองไกลๆก็สวยอยู่นะคะ แต่มองใกล้ๆนี่ <laughs> ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนชุดพระมากเลยอะ <laughs> อย่าว่ากันนะทุกคน แต่มันก็สวยดีนะ โอเค พูดไปยาวเลย ก็ไปคลิกที่ถาวรว่ามันจะราคาเท่าไหร่นะคะ ปรากฏว่ามันราคา 120 เพชรนะคะ ซึ่งต่างจากพวกอันที่แบบ อันนี้มากเลย นี่ ถ้าเสียว่ารองเท้าถาวร 360 ใช่ไหม <laughs> แต่ชุดอันนี้ถาวรมัน 120อะทุกคนมันบั๊กอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่พอมาดู 7 วันก็ 220 นะ <laughs> มันคืออะไรอะ <laughs> ตอนแรกขำมากเลย คือแบบตกใจอะไรวะ มันบั๊กอะไรวะ พอ 30 วันนะ ก็ 480 คืออะไรแม่เจ้า GM คะ คุณ GM คุณเมาอะไรหรือเปล่าคะ ฉันว่า น่าจะเป็นเพราะโทรศัพท์ฉันหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็จะมาทดลองซื้อแล้วกันว่า 120 มันจะได้หรือไม่สำหรับ 120 ถาวรนะ ถ้ามันซื้อได้ก็แปลว่ามันบั๊กนะคะ ถ้าซื้อไม่ได้ก็แปลว่าเป็นเพราะเครื่องฉันนะจ๊ะ โอเค 120 ละซื้อไป ฮะ เฮ้ย ทุกคนมันซื้อได้จริงๆด้วยอ่ะ ถ้าใครเล่นตัวผู้ชายนะคะ ก็คอมเมนต์ได้นะ ว่าชุดอันนี้มันเป็นชุดบั๊กเหมือนกับดิฉันหรือเปล่า <laughs> ก็ถ้าเป็นก็แปลว่าซื้อได้นะ ในราคาที่ค่อนข้างจะถูกมากๆเลยนะคะ ก็รีบไปซื้อกันนะทุกคน ก่อนที่ GM จะไปแก้บั๊กนะจ๊ะ แต่ก่อนก็เห็นชุดอันนี้มันขายใน พวกอะไรนะ อะไรนะ อะไรวะ ไม่ได้เข้านาน อะไรสุดคุ้มสุดคุ้มนะ แต่มันก็น่าจะประมาณ ถ้าให้เติมเป็นเงินบาทนะ ถ้าให้ซื้อนำสุดคุ้มอันนั้น ชุดอันนั้นมันก็น่าจะ120กว่า 170หรือเปล่าวะ 175